คุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะเสือสามคนนะครับ จะมา พูดคุยให้ฟังว่าที่โรงเรียนบ้านเกาะเสือเนี่ย มันน่าเรียนตรงไหนนะครับ แล้วก็บางคนหลายคน เคยไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ น้องๆแนะนำตัวเลยนะครับ สวัสดีทั้งสามคนก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาแนะนำก่อนเริ่มจากคนแรกชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
เหม่งครับ
เมง เมงชื่อชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
กฤษณพงศ์ครับ
กฤษณพงศ์นามสกุลจันเขียวอ่าคนต่อไป
จันเขียวครับ
ผมนะนายการจันเขียวชื่อเล่นชื่อซับครับ
อ๋อครับ เมงนี่เรียนชั้นไหนละ
ชั้นปสามครับ
ปสาม
ผมปสองครับ
ปสองแล้วคนต่อไปครับชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อเด็กชายพิทยาสุวรรณดีครับ ชื่อเล่นชื่อนินจาครับ
อ๋อนินจาเอาเริ่มจากนินจาก่อนดีกว่านินจาชั้นไหนแล้วนะ
ป สี่ครับ
อ๋อนินจานินจานี่เคยเรียน ที่โรงเรียนนานาชาติมาแล้วลองเปรียบเทียบให้ฟังที่ว่าการเรียนที่ตรงโน้นกับที่โรงเรียนบ้านเกาะเสือเนี่ยมีความต่างกันยังไงแตกต่างกันยังไง
ที่ เรียนสบายกว่าที่นู่นเยอะเลยครับ
อืมเป็นยังไงฮะ
ที่มันแบบต้องเรียนหนักมากๆเลยครับ แต่ที่นี่ไม่ต้องเรียนหนักมากได้ความรู้ด้วยฮะ
อืม เอ่อตรงไหนสวยกว่า
ที่นี่ฮะ
ที่นี่สวยกว่าอืมเอาแล้วทีนี้ซับแล้วฮะ
เรียน ง่ายครับ
ครับ
เรียนดี
ฮะ
แล้วก็ ครูดีครับ
ครูก็ดีครูใจดีอ๋อ เอาแล้วเหม่งอะฮะ
อื มอะไรครับ
เหม่งนี่คิดว่าโรงเรียนที่บ้านเกาะเสือเนี่ยดีไหม
ดีครับ
ดีดียังไง
อืม วิวดีครับ
วิวดี
แถมยังได้ความรู้กลับบ้านด้วย
อะไรได้ความรู้กลับบ้านด้วยอ๋ออากาศก็ดี
ครับ ครับ
คุณครูใจดีไหม
ครับ
อ๋อทั้งสามคนนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรเอาลองที่เหม่งก่อนเหม่งก่อน
ผมอยากเป็น
เอานินจาก่อนอยากเป็นหมออืมอยากอยากเป็นหมอซับละ
ผมอยากเป็นหมอ
หมอนะ
หมอด้วยแล้วเหม่งครับ
ผู้กำกับหนัง
อ๋อเป็นผู้กำกับโอ้โหเป็น แหวกแนวมาก <laughs> เป็นผู้กำกับหนังนะครับเอาซับชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยที่บ้านเกาะเสือ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวที่เนี่ย ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อย
ครับ วิวสวยอ่ะ
อืม
ฮะ วิวสวย
ครับ
อ๋อเอาเหม่งเหม่งที่นี่เหม่งชวนเพื่อนหน่อยชวนมาชวนเพื่อนมาเที่ยว
อืม ไม่มีเพื่อนกับ
เอาไม่มีเพื่อน
อากาศสดชื่น
อากาศสดชื่นเอาถ้างั้นนินจาก็ได้นินจาชวนเพื่อนที่อยู่สมมติว่าเพื่อนอยู่กรุงเทพนินจามีเพื่อนอยู่กรุงเทพเนี่ยชวนเพื่อนมาเที่ยวว่าตรงนี้มันมีสวยงามยังไงมีเสน่ห์ยังไง
มีสวยงามมาถ่ายรูปได้ด้วยนะ ทะเลก็มีสวย น้ำใส
อืมน้ำใสด้วยนะต้องขอบคุณ
แต่ห้ามลงไปเล่นน้ำกับ
ครับ ทำไมเหรอ
ปลา
ปลา
ปลากัด
อ๋อเดี๋ยวปลากัดอ๋อที่นี่แสดงว่าที่นี่มีปลาเยอะปลากัดด้วยเอาขอบคุณทั้งสามคนเอาลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันทั้งสามคนครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับ
ใช่